สวัสดีค่ะ เจอกันรอบค่ำๆนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดหลายคนอาจจะนอนดึกได้เนาะ แล้วก็วันนี้ขอไว้อาลัยให้กับคนรักตัวเลขทั้งหลายนะคะ แล้วก็หวังไว้เยอะเนาะ แล้วมันก็กริบเลยทีเดียวนะคะ ถูกกินเลยนะคะ เพราะว่าใครลงกับเลข เจ็ดห้า แอดก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะคะ ถึงแม้เลขของน้องจะไม่ออกนะคะ แต่ไม่เป็นไรยังรักเสมอ พวกเราคนรักการเสี่ยงดวงก็ยังซื้อตามน้องเสมอมานะคะ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ยังไงก็ขอตามไว้ก่อนเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้แอดก็จะมาเล่าหมายเลขที่พวกเราซื้อทุ่มกันไปนี่แหละค่ะนะคะ เจ็ดห้า ว่าคืออะไรกันแน่นะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตัวเลขนี้เนี่ยเกี่ยวข้องอะไรส่วนตัวกับน้องลิสหรือเปล่า มีความหมายอะไร เออ ทำไมไม่ใช่ ศูนย์สามสองเจ็ด อะไรแบบนี้ใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ก่อนจะเล่าขอออกตัวแรงนิดนึงค่ะว่ามีคนหวีด lalisa อีกแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเลยค่ะ ถึงขั้นมาโพสต์เลยนะคะ ตื่นเต้นมากบอกว่าเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน นางสาวลลิสามโนบาลนะคะ มาแบบเต็มยศด้วยนะนางสาวนะ หรือลิซ่าค่ะ ศิลปินนักร้องหญิงชาวไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก สมาชิกวง blackpink นะคะ แถมหัวใจชมพูดำให้อีกหนึ่งคู่นะคะ บอกว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของประเทศเกาหลีใต้พร้อมกลุ่มเพื่อน ได้เข้าชมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อย่า ขออภัย สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ระหว่างทีมสโมสรฟุตบอลปารีสแซงต์แชร์กแมงนะคะ กับทีมสโมสรฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะ ที่สนามฟุตบอลนะคะ ปาร์คเดเพลง ขออภัยนะคะ ถ้าชื่อสนามฟุตบอลมันดูทำแม่งทำแม่งนะคะ ที่กรุงปารีสฝรั่งเศสนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะเล่าต่อนะคะ ว่าเขาอวยอะไรต่อ แล้วหมายเลขที่เราสงสัยกันเนี่ยมันคืออะไรนะคะ แอดมีของดีมานำเสนออีกแล้วนะ อันนี้ถ้าหลายคนจำได้เดี๋ยวเคยเปิดรอบออเดอร์ไปแล้ว แล้วก็โซเอาแบบในพริบตาแบบไม่ทันซื้อกันเลยก็คือชุดนอนไม่ได้นอนนั่นเองนะคะ เพราะอะไร อืม ไม่ ไม่ใช่ว่าคนข้างๆสะกิดอะไรนะ เป็นชุดปั่นวิวค่ะ พอใส่ปุ๊บเนี่ยต้องไปฟังเลย ไม่ lalisa มันนี่ก็ต้องสักเพลงใดเพลงหนึ่งของ blackpink นะคะ จะดูดูดูหรืออะไรก็ต้องทำ เป็นชุดนอนปั่นวิวค่ะ แอดบอกเลยว่าสั่งแล้วก็คือไม่ได้นอน ซึ่งมันมีความลูกคุณมาก เพราะเนื้อสัมผัสจะนวลเนียนนุ่มลื่นราวกับเส้นไหม แบบทอเต็มผืนเลยทีเดียวนะคะ คล้ายๆผ้าปูที่นอน ซึ่งอันนี้เป็นของลิขสิทธิ์แท้นะคะ อย่างที่บอกไปเขา restock แล้วค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ อยู่ในช่วงเซลล์กระหน่ำเลย ปกติเนี่ยจาก สองพัน กว่านะ สองพัน up เลย ตอนนี้ก็เหลือแค่พันกว่ากว่าเท่านั้น ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถาม ไลน์ Apinews ได้เลย ก็คือสอบถามได้ทั้งเรื่องไซส์เนาะ แล้วก็ราคาด้วย แต่แต่แต่มีแต่อีกแล้วนะคะ สินค้า pre-order นะคะ รอเขาเติมแล้วก็ชิปปิ้งมาจากเมืองนอกเมืองนา อันนี้ต้องรอนานเลย แอดบอกเลยว่าข้ามปีอย่างแน่นอน ราคานี้ขอคนรอไหวนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้คุ้มจริงและเป็นชุดนอนเซ็ตเลยทีเดียวนะคะ ปกติเราซื้ออย่างอื่นเนี่ยแค่เสื้อเป็นตัวราคามันก็เกินนี้แล้วเนาะ แต่คราวนี้ค่ะ ด้วยความที่ราคาพิเศษแบบนี้ เขาก็จะกำหนดวัน pre-order ด้วย เพราะฉะนั้นแอดขอรับถึงวันที่ สาม ธันวาคมเท่านั้นนะคะ <laughs> ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันใช่ไหมเนาะขอก่อนสักช่วงค่ำๆละกันนะคะ รายละเอียดทุกอย่างชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนปั่นวิวสอบถามทาง ไลน์ Apinews เท่านั้นนะคะ ราคาไซส์เอ่อวันที่คาดว่าจะได้รับของเดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้นะจ๊ะ อ่ะว่าแล้วมาเมากันต่อดีกว่า มัวแต่ขายชุดนอนไม่ได้นอนเนาะเสื้อสุด special ตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีการติดชื่อ LISA Lisa มาเสร็จสรรพนะคะ แล้วก็รับจากมือของ Nasser Al-Khelaifi เองเลยด้วยนะคะ ซึ่งไอที่สกรีนตัวเบิ่มๆจนเราเอาไปซื้อจะบอกว่าแทงสองตัวไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมายห้ามพูด อุบอุบที่เราไปซื้อสองตัวสุดท้ายมาเนี่ยนะคะ จริงๆแล้ว เจ็ดห้าเนี่ยค่ะ เฉลยเลยนะ เป็นรหัสประจำเทศบาลกรุงปารีสนั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะ หรือพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งว่าก็คือเหมือนรหัสไปรษณีย์นะคะ ก็จะเหมือนบ้านเราที่มีหลายๆตัวค่ะ แต่ว่าเลขสองตัวหน้านะคะ จะสื่อถึงแต่ละเขตค่ะ ที่เป็นไปรษณีย์ในประเทศของเขานะ โดยเรียงลำดับกันไปอย่างเมืองหมักเซยนะคะ เลขนำหน้าก็คือ สิบสาม ค่ะ ส่วนเมืองแซงเอเตียนนะคะ เลขนำหน้าคือ สี่สิบสอง ค่ะ และแน่นอนว่ากรุงปารีสนะคะ เลขก็คือ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะ นอกจากทางสถานทูตเนาะของฝรั่งเศสเนี่ย เขาก็จะบอกไว้ง่ายๆแล้วว่า เจ็ดสิบห้า เนี่ยเป็นรหัสประจำเทศบาลกรุงปารีสนะ ก็เลยมอบเลขนี้นะคะ สุดพิเศษให้กับลิซ่าแล้ว แอดก็ยังไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจวิเคราะห์บอลจริงจังนะคะ ไปกดติดตามได้เลยนะ เขาเก่งจริง เขาก็บอกว่าอย่างในอดีตค่ะ รองเท้าแบรนด์แอร์ของจอร์แดนนะคะ ก็เคย collab ร่วมกับสโมสรนะคะ อย่างข้อมูลเพิ่มเติมจากเพจวิเคราะห์บอลจริงจังนะคะเขาบอกว่าในอดีตยางรองเท้าแบรนด์ Air Jordan เนี่ยก็เคยมา collab อยู่นะร่วมกับสโมสร เปแอสเช นะคะก็มีตัวเลข เจ็ดสิบห้า เหมือนกันที่รองเท้านะคะเออก็เลยกลายเป็น sneaker ที่แบบควรค่าแก่การสะสมไปนะคะก็ยกตัวอย่างว่าอันนี้เป็นเลขที่มีความหมายในฝรั่งเศสเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เลขนี้เดี๋ยวต้องดังกระหึ่มอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าโอลิมปิกที่ปารีสในปีหน้าค่ะเขาก็เริ่มมี souvenir ออกมาใช่ไหมเป็นของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้เลข เจ็ดสิบห้า มาโปรโมทนะคะแล้วก็ลงไปแบบ แปะลงไปติดลงไปนะคะในสินค้าหลายๆอย่างด้วยนะคะกลายเป็นจุดขายไปอีกค่ะตอนนี้ใครมีอะไรที่เป็นเลข เจ็ดสิบห้า น่าจะปังนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แอดจะบอกก็คือพวกเราอย่าไว้ใจค่ะแม้จะพลาดในงวดนี้เราต้องตามค่ะ <laughs> เผื่อมาในงวดหน้าคนมีความหวังเท่านั้นซึ่งจะเป็นผู้มีชัยชนะนะคะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะอ่ะอย่าลืมใครจะสอบถามชุดนอนไม่ได้นอนขอออเดอร์ก่อนวันที่สามธันวาคมนะคะเอาแอดบอกเองงงเองเนาะเวลาน้อยจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นใครได้ดูคลิปนี้ก็รีบหน่อยเด้อ